นี่ไม่ได้ขู่แต่เป็นการบอกเฉยๆ
เฮ้ยไม่ได้ไปขู่ใครบ้าหรือเปล่าเราไม่มีสิทธิ์ไปขู่ใครสังคมไทยขู่ใครได้ไง
ถูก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 เราต้องรักกัน
ทุกคนต้องมีสิทธิ์ มีเสียงเคารพซึ่งกันและกัน
อืมอืม
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ละเมิดสิทธิ์ใครทั้งสิ้น
อืมอืม
สิทธิ์ของเราเราต้องรักษาแต่อย่าละเมิดสิทธิ์ชาวบ้านเหมือนกันเหลืออีกยัง
อย่ามึงอย่ามาละเมิดสิทธิ์กูอ่ะ อันนี้บอกไป
สิทธิ์ หนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์เคารพสิทธิ์ไม่ละเมิดสิทธิ์
2 กุม
กูยังไม่หมด
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง Respect my vote
ไปดังข่าวนี้จะดังข่าวไหน
2 กุมภากูจะไปเลือกตั้ง
Respect my vote ใครว่าโหวตโหวต ความรุนแรงไม่ใช้
ไม่ใช่
ปลดปล่อยได้ไม่เดือดร้อนใคร
อ่ะถูกถูก
บอกลูกหลานผมเอง
อหิงสาอโหสิ อืม
มาแล้วคาวบอยไนท์
อืม
นี่ปุ๊บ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 
อ่า
เดี๋ยวลั่นหรอก
อุเทน
อ่า
เอ้ยเดี๋ยวลั่น
ยังเหลือ เคารพสิทธิ์ ซึ่งกัน และกัน2 กุมภาไปเลือกตั้ง
จบไหม
ถ้าไม่ไปเลือกเป็นสิทธิ์ของคุณแต่อย่าละเมิดสิทธิ์ของคนที่เขาต้องการเลือกคนไทยเหมือนกันมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์
ถูกต้อง